แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซา
แซ่บพาซ่า
วันนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมมาเช็คอินกันที่ Guzzu Cafe
โอ้โหอยากบอกว่าบรรยากาศที่เนี่ยเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยครับแต่เป็นญี่ปุ่นเมืองจันทบุรีนะ
และหลายคนอาจจะคิดว่ามาจันทบุรีเนี่ยจะต้องเที่ยวทะเลอย่างเดียวแต่จริงๆเปล่าเลยนะคะเรามาเที่ยวบรรยากาศญี่ปุ่นแบบนี้ก็ได้
อยากจะบอกเลยว่าถ้าใครเป็นสายคาเฟ่นะครับอยากใส่ชุดสวยๆนะแล้วก็มีอาหารอร่อยๆนะครับต้องมาที่นี่เลยมาเช็คอินที่นี่เพราะที่นี่เป็นแลนด์มาร์คใหม่
ใช่แล้วแล้วก็ที่สำคัญคืออาหารเอ่ยขนมเอ่ยเครื่องดื่มเอ่ยมีเพียบเลยค่ะแต่ก่อนอื่นมาแล้วสถานที่เขาสวยขนาดนี้ต้องถ่ายรูปเนาะขอวันนี้ถ่ายให้สักแบบสักพันรูปเลยได้ไหมคะ
ไปครับเจ้าแม่พันรูปไป
เริ่มเลยค่ะ พี่บูชนี่คือเราถ่ายรูปไปหลายรูปแล้วก็จริงแต่ว่าลืมอ่ะคือเขาบอกว่าที่เนี่ยเขามีให้เช่าชุดยูกะตะด้วยและค่าเช่านะแค่150 บาทเองอ่ะอยากไปใส่อ่ะ
ไม่เป็นไรไหนๆก็มาแล้วไปเราต้องไปใส่กันฝน
ดีมากไปเลือกชุดเลยนะไปเลือกชุดเลย
อยากใส่ด้วย ไป
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่หนูค่ะเจ้าของ Guzzu Cafe สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
พี่หนูค่ะต้องถามก่อนเลยอยากรู้ว่า Guzzu Cafe นี่เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
Guzzu Cafe คือความฝันของพี่ พี่ชอบญี่ปุ่น
อ๋อ
ชอบความเป็นญี่ปุ่น ชอบงานไม้
อ
โอ
ค่ะ
้
๋อก็เลยเหมือนยกญี่ปุ่นมาอยู่ที่จันทบุรี
ใช่ใช่ค่ะ ในเมื่อทำอะไรแล้วก็คืออยากให้เมืองจันทร์เรามีชื่อเสียงด้วยอะค่ะ
อ๋อ เพราะว่าบ้านเกิดคือจันทบุรีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ พี่เป็นคนจันทบุรีโดยดั้งเดิมเลยค่ะ
ครับ ผมอยากถามหน่อยคือท่านผู้ชมอาจจะอยากรู้ว่าเป็นญี่ปุ่น แต่ญี่ปุ่นสไตล์ไหน
สไตล์ญี่ปุ่นโบราณเป็นโชกุนนะคะ
อ๋อถึงว่าเราเข้ามาจะเห็นเป็นบรรยากาศเหมือนไม้
อืม
ใช่
เยอะเลยอันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ของเราเป็นไม้สักทองค่ะ
อ๋อ
ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
งั้นเวลาสร้างนานไหมคะพี่
เป็น
ใช้เวลา6 เดือนค่ะ
ก็ไม่นานมาก
6 เดือนแต่คือมันแบบสวยมากเลยนะตั้งแต่เดินเข้ามาเหมือนแบบเหมือนเราอยู่ญี่ปุ่นจริงๆเลยนะฝนเนาะ
เนาะ เหมือนหลุดเข้ามาเลยเพราะว่าตรงทางเข้าคือจันทบุรีแต่เข้ามาปุ๊บนี่คือเหมือนญี่ปุ่นจริงๆเนาะบรรยากาศอะไรได้หมดเลยจุด
ใช่ครับ อืม ครับผมอยากถามหน่อยคือมีจุดไหนบ้างที่คือห้ามพลาดเลยที่ต้องไปถ่ายรูปเช็คอินกันเนี่ย
ซากุระ
อ่ะ
ป้ายชื่อของร้านแล้วก็สะพานแดงค่ะ
ครับ โอ้โห
แล้วก็ตัวอาคารของเรา
อ๋อเพราะว่าสะพานแดงเนี่ยคือพอเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นเลยว่ามีสะพานสีแดงยาวๆสามารถเดินถ่ายรูปได้
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ตัวอาคารที่เป็นไม้สักนี่แหละคือสวย
อืม
ค่ะ
มากๆถ่ายไปปุ๊บนี่ใครก็ไม่รู้ว่านี่คือจันทบุรี
นี่คนนี้ถ่ายไป1,000รูปแล้ว
ใช่
ยังไม่ถึงเลยเดี๋ยวถ่ายต่อ
ประมาณ900ที่เนี่ยมีเมนู signature เมนูไหนบ้างที่ต้องสั่ง
ถ้ามากระสือก็ต้องแนะนำเป็น เห็ดเทมปุระค่ะยำเห็ดเทมปุระ
อ่า แล้วตัวน้ำยำนี่คือเป็นอะไรครับผม
น้ำยำเราแบบโบราณเลยค่ะ
ยำโบราณ
ยำโบราณใส่
ยำโบราณค่ะ
มีทั้งกุ้งมีทั้งกะทิเนาะ
กะทิ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วมีอันไหนอีกบ้างคะพี่หนู
จะเป็นสเต็กแซลมอนค่ะ
โอ้โหน่า
อืม
แล้วก็เป็นไก่เทริยากิแล้ว
กินมาก
ครับผม
ก็เซตเบนโตะเซตนี้ค่ะเป็น
ครับ
นี่คือ
ปลาซาบะย่างซีอิ๊วค่ะ
ญี่ปุ่นจริงจังมากนะคะมีเซตเบนโตะด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คือคาเฟ่เขาเนี่ยคือไม่ใช่แค่มีแค่เครื่องดื่มนะเป็นอาหารเซตจริงจังมากเป็นอาหารของคาวคือมาทานทั้งของหวานของคาวได้เลย
อืม ใช่ แล้วก็เครื่องดื่มล่ะคะพี่หนู
เครื่องดื่มของเราเป็นนมสตรอเบอรี่ค่ะเป็นอิชิโกะค่ะ
คุณลองไหมฝน
ได้ค่ะเอามาเอาหลอด
อิชิโกะสตรอเบอ
ใช่ค่ะ
มาเลย
รี่
แล้วก็เมนูที่2เป็นมัทฉะช่อมะพร้าว
อ๋
ครับผม
อันนี้คือมิโดริค่ะ
อ
ตัวช่อมะพร้าวมันจะต่างจากปกติยังไงครับผม
ขออนุญาตชิม
ของเราจะ top ด้วยมัทฉะที่เรานำเข้าจากญี่ปุ่นเอง
โอ้
โอ้นมแบบสดๆแล้วก็ข้างล่างก็เป็นสตรอเบอรี่
เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ
อืม
จริงจังอุ้ย
ค่ะ แล้วก็เป็นฮิราริโกะเป็นเมนูแนะนำตัวหนึ่งค่ะ
จะบอกว่า ค่ะ เป็นเหมือนน้ำอัญชันข้างบน
ด้านล่างเป็นลิ้นจี่ด้านบนเป็นอัญ่ชันค่ะ
ลิ้นจี นี่งั้นวันนี้เราต้องขอบคุณพี่หนูก่อนไหมแล้วเดี๋ยวเราจะได้ขอตัวลองไปชิมอาหารซะหน่อยวันนี้ขอบคุณพี่หนูมากนะคะ
ขอบคุณครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะเชิญตามสบายเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ
เจ้าของเชิญแล้วอะ
ลุยกันเลยไหมครับผม
ลุยค่ะ วันนี้นะเรา ทั้งสนุกแล้วก็อิ่มกันมากๆเลยเนาะพี่บุชเนาะ
ถูกต้องครับผมบอกเลยนะว่าถ้าใครมาเที่ยวที่จันทบุรีนะครับอย่าลืมมาเช็คอินกันที่ Guzzu Cafe ครับผม
ค่ะที่นี่นะคะเปิดตั้งแต่8โมงเช้านะคะจนถึง3ทุ่มเลยค่ะถ้าเกิดว่ามาตอนกลางคืนก็จะได้บรรยากาศแบบเหมือนญี่ปุ่นตอนกลางคืนอะไรแบบนี้สวยๆไปอีกแบบ
โรแมนติกเนาะแต่ไม่รู้ตอนนี้ป๊อปปี้กับแพมเขาไปไหนเนี่ย
โอ้อย่างนี้ค่ะช่วงหน้าค่ะแพมกับป๊อปปี้รอคุณผู้ชมอยู่แล้ววันนี้จะพาไปกินร้านลับอาหารท้องถิ่นที่จังหวัดจันทบุรีเดี๋ยวกลับมาค่ะตอนนี้พักแป๊บเดียวนะคะ
ครับผมลุยกันต่อไหมฝน
ลุยค่ะ
โอเค
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
พี่ ไหนอะร้านใช่เหรอ ฮะ เอ้ยร้านอยู่ไหน
ฮะ นี่ไงร้านอยู่แถวนี้เลยคุณแพม
ไหน
ร้านลับ
ร้านลับยังไงวะเนี่ยหาไม่เจอสัก
ก็แมปเขาบอกว่าตรงเนี้ยเนี่ยแมปเขาบอกอยู่ตรงนี้เลย
นี่เธอมั่วไหม
คือ แพมต้องใจเย็นๆนะรู้ป่ะเพราะว่าอะไรเขาไปกินอาหารญี่ปุ่นกัน
เออ
แล้วนี่เรามาร้านอะไรร้านลับ
ร้านลับ
มาจันทบุรีทั้งที
ก็เข้าใจอยู่แต่ลับมากเลยนะหาไม่เจอ
พี่ก็หาอยู่เหมือนกัน
ทำไง
เดินตามแมปเขาบอกเดินไปอีกหน่อยนึง
โอ้ยเดินตามแมปมาทั้งวันแล้วเธอ
จอดรถตรงนี้แหละ มาเร็วมาเร็วอย่าเพิ่งโมโหที่โอ้โหโมโหหิวซะแล้ว
โอ้ยก็หิวอ่ะ
ถึงร้านบัวขาวแล้วครับ
เย
สวัสดีครับ
้
พี่สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเชิญนั่งก่อนนะครับ
โอ้ย ครั้งแรกเลยพี่
สวัสดีครับ
ไฟหน้าต่อยเมื่อไหร่
โอ้ไม่ได้ต่อย
ไม่ได้ต่อยอ้าวนี่บัวขาวไหนครับเนี่ย
อันนี้บัวขาวร้านอาหาร
อ๋อคนละบัวขาว
หิวมากเลยหิวแบบไม่ไหวแล้วจริงๆเขาพาหลงมากแต่ก็ให้อภัยค่ะเพราะว่าอยากกินร้านลับ
อ้าว เฮ้ย
งั้นทำให้
พร้อมไหมพี่ทำให้ผมเราให้พวกเราทานสักเมนูได้ไหมครับ
อ๋อ ได้ได้
เอาเลยไหม
ได้
ไปเลย
สดๆในครัวเลยนะ
ได้เพราะติดตามรายการตลอดอยู่แล้ว
เฮ้ยรายการอะไรพี่รายการ
แซ่บพาซ่า
โอ้โหไปให้เขาโชว์ฝีมือในครัวดีกว่าได้ไหมครับงั้นพาเราไปหน่อยครับพี่
ได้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 เชิญครับ
มาไปเลยครับไป
วันนี้เดี๋ยวจะทำไอ้นี้ให้กินเลย ถ้ามาจันทบุรีแล้วไม่ได้ทานถือว่าไม่ถึงเมืองจันทร์
คืออะไรหมี่โคราชฮะ
ไม่ถึงหนองบัว
นี่อะไรฮะหมี่โคราช
ก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์
แต่ไม่ใช่ผัดปูผัดกุ้ง
ผัดอะไรฮะ
แต่เป็นผัดหมูชะมวง
เฮ้ยคือมีที่จันทบุรีเท่านั้น
ใช่เป็นผัดหมูชะมวงคือเส้นเหนียวนุ่มของตามรสชาติของเส้นจันทร์แล้วก็ได้ทาน อาหารของเมืองจันทร์ด้วยคือหมูชะมวง
อืม
เป็นไงคุณแพมสะใจไหม
รู้สึกคุ้มค่าที่สุด3 ชั่วโมงที่ขับรถมาอร่อยมากคุณผู้ชมขามันมีความ หวานกลมกล่อมแล้วเส้นมันเหนียวหนึบ
อืม
มีความนุ่มแล้วหลังจากนั้นมันจะมีความเปรี้ยวตามมา โดยที่ไม่ต้องแบบใส่มะนาวเลยอะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่านี่คือแค่เมนูแรกเท่านั้น อีก4เมนูที่จะได้ทานกันผมบอกเลยว่าทีเด็ดกว่านี้ไม่รอช้าครับ ไปกันเลย ได้เวลากินแล้วล่ะผมว่า
สุดยอดมากเลยนี่ล่ะ
เมนูแต่ละอย่างนี่น่าทานมาก ยังไม่หมดเหรอพี่ลุง
เหลืออีกหนึ่งเมนูครับ
อันนี้คือทีเด็ดเลยปะเนี่ย
ที่เด็ดเลย
โอ้ยขอบคุณครับพี่ลุงครับ
มา
มาคือเมื่อกี้เราทานแล้วเป็นผัดเส้นจันทร์หมูชะมวง
ใช่ครับ
เมนูต่อไปที่ควรจะต้องทานคืออะไรครับพี่ลุง
เมนูต่อไปที่ต้องทานคือ
ครับอันนี้
อันนี้จะเป็นยำผักกูด
ยำผักกูด
แต่ใส่กุ้งย่าง
ฮะ
แนะนำอันนี้ก็ลองชิมอันนี้ก่อนนะ
ไอผักกูดอะผมเคยได้ยินอยู่แล้วแต่อยากรู้ว่าทำไมถึงต้องกุ้งย่างด้วย
กุ้งย่างคือกุ้งย่างเนี่ยรสชาติของผักกูดก็คือยำปกติทั่วไปแต่ไม่ได้ใส่น้ำพริกเผาไม่ได้ใส่นมสดไม่ได้ใส่อะไรเหมือนทรงเครื่อง
อืม ครับ
เป็นยำแบบบ้านๆ ที่กุ้งย่างเพราะว่าพอเราทานแล้วจะได้ความหอมของกุ้ง
แต่กุ้งเนี่ยอร่อยมากสดมากนะพี่
ตัว
สดไหม
รุ่ง
นี้จะกรุบกรอบ
โอ
เห็น้ว่าซื้อของแบบสดๆทุกวันเลย 2 รอบด้วย
ซื้อทุกวัน ซื้อเช้าซื้อเย็นครับ
ซื้อเช้าซื้อเย็น
มันต้องสดขนาดนั้นเลยเหรอคะ
คือเราไม่เน้นในเรื่องของการกักตุนสินค้าวัตถุดิบ
โอ
ครับ
้
เพราะอะไรฮะ
เราเน้นขยันซื้อเพื่อให้ได้ของสดที่สุดให้ลูกค้าได้ทาน
โอ้โหชัดเจนเลย
วันต่อวัน เมนูต่อไปตอนนี้ก็จะต้องมาทางน้ำคือไก่ต้มมะละกอตัวนี้เมนูตัวนี้เป็นเมนูที่หาทานที่อื่นไม่ได้
ทั้งน้ำ อ่ะแน่นอนไม่เคยได้ยินเหมือนกันครับ
นอกจากใน ชุมชนของหนองบัว
อืม
แล้วก็เป็นเมนูที่ทำทานในงานบุญพิธีของบ้านเรา แล้วก็ทำทานกันเฉพาะในครอบครัวตั้งแต่สมัยดั้งเดิมมาแล้ว
ก่อนต้องถามวิธีการกินก่อน
ใช่
ครับยังไงฮะ
วิธีการทานนะครับตักข้าวมาเลยตัก มะละกอน้ำเนื้อทั้งหมดใส่มาข้างบนเลยครับ
เอาข้าวตักปุ๊บเอาน้ำราด
ใช่
น้ำราดให้มันมีมะละกอด้วยแล้วก็มีเนื้อไก่ด้วย
ใช่ไม่
แบบนี้
ให้คือให้ข้าวมันอ่อนๆตัวหน่อยไม่ให้ข้าวมันแข็งจะได้กินแบบเหมือนคล้ายๆข้าวต้มเครื่องเคียงคือน้ำพริกเกลือ
อ๋อ
อันนี้เหรอคะ
อุ้ย
signature
โอ
โอ้ย้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ย
ราดเลย
ใส่ลงไปหน่อย
feeling เหมือน ข้าวต้มต้มยำ
เออ
อร่อยครับ
ครับ
ไม่เคยทานเลย
ต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นเมนูแนะนำเมนูนี้นะครับหนักขึ้นมาหน่อย
ได้ครับ อะไรครับเนี่ย
จะเป็นหอยพอก
โอ
แล้วก็จะใส่
้
วัตถุดิบพื้นบ้านคือลูกกล้วยดิบ
ครับ
อ๋อนี่ไงมี
กับกะลามะพร้าวอ่อน
เออใช่มีกล้วย
เดี๋ยวนะ
มีกล้วย
รสชาติของลูกกล้วยดิบมันก็จะมันๆหนึบๆนุ่มๆแต่กะลามะพร้าวคือจะกรุบกรอบ
ครับ คุณแพมกะลามะพร้าวเป็นไงนะ
กรอบๆอ่ะ
กรอบ ใช่
มันกรอบๆแล้วก็มันก็มีความแบบเป็นมะพร้าวแต่มันกรอบกรอบมากอ่ะขอชมเลยว่าหอยอ่ะ
อ่า อ่า
สดมากเลยอ่ะ
เออ
เพราะอะไรเพราะว่ากินไปปุ๊บอ่ะคือมันรู้เลยว่าสดมันจะไม่ยุ่ย
อืม
เนื้อมันแน่น
อ่า
แล้วมันมีความแบบ กรอบด้วยอ่ะคือกินแล้วแบบโอเคเลยถ้าชอบหอยก็เป็นอีกเมนูที่แนะนำ
อืม อ่า
เมนูต่อไปเป็นสุดท้ายเลยอันนี้คือล้างคอเลยหมึกไข่ต้มน้ำอ้อย
หมึกไข่ต้มน้ำอ้อยอ่ะหมึกไข่นี่คือเป็นวัตถุดิบของท้องถิ่นเหมือนกัน
ครับใช้ว่า เป็นท้องถิ่นแล้วก็น้ำอ้อยที่ใช้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ อุตสาหกรรมในพื้นบ้าน
เมนูนี้ทำนานอยู่นะนานไหม
นานครับต้องเคี่ยวครับ
ต้องเคี่ยวเพราะฉะนั้นนะใครที่มาร้านนี้ ห้ามบ่นนะเพราะว่าทำกันสองตายายใช่ไหม
ใช่ ใช่ทำสองคนแล้วก็
เพราะนั้นนะคือแต่ละอย่างมันพิถีพิถันไปหมดมันต้องรอนิดนึง
ใช่ ใช่ครับ
ปลาหมึกเขาสดจริงๆนุ่มมาก แล้วมันมีความแบบว่าไม่มีกลิ่นคาวเลยไม่มีกลิ่นของความแบบว่าต้องเก็บมานานอ่ะ
อ่า
บวกกับความเป็นน้ำอ้อยของเขามันหวานมันเข้าเนื้อถ้าจะมาทานที่ร้านมายังไงก่อน
คือซี อ่า อืม
ถ้าจะมาที่ครัวบัวขาวเริ่มต้นจากตัวจังหวัดนะครับ
ครับ
ร้านห่างจากตัวจังหวัดประมาณ10 กิโลเมตร
ค่ะ
อืม
วิ่งตรงมาถนนสายยานวิโรจน์
ครับ
ถนนสายยานวิโรจน์ถึงตู้ยามตำรวจชุมชนหนองบัวหน้าวัดหนองบัวนะครับจะมีแยกขวาลงมา จากหน้าวัดหนองบัวเนี่ยประมาณ 500 เมตร
อืม
อืม
ร้านอยู่ซ้ายมือครับหรือไม่ก็
เออ
เข้าไปดูในเพจส่วนตัวคือเพจครัวบัวขาวจะ
อ่า
ครัวบัวขาว
มีเบอร์ขึ้นหมดเลย
มีเบอร์
คือก่อนมาก็โทรสั่งอาหารล่วงหน้าได้เลย
แต่เมื่อกี้แอบเห็นเมนู
เป็นไง
ราคาไม่ได้แพงเลยอ่ะ
โอ้โห
ที่ร้านนี้เต็มที่เมนูสูงสุดไม่เกิน150 บาท
ไม่เกิน150 บาท
อืมโอ้โหราคาดีมากๆ
เดี๋ยวไว้ผมขับจากกรุงเทพมากินอีก
ต้องมาจริง
ก็ถ้ายังไงก็เดี๋ยวทานกันตามสบายนะครับ
อืม
มีลูกค้าเยอะเมียบ่นและ
โอ้
ทำกับข้าวคนเดียวทานให้อร่อยนะครับ
ได้ครับ
ๆได้
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
เลยขอบคุณ
ลุงครับ
ขอบคุณ
มากเลยค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
่ะ
เป็นไงบ้างคุณแพม
โอ้ฉันแบบฟินมากเลยอ่ะ
รู้สึกรักก๊อปปี้หรือยัง
อืมก็นิดนึงแต่ต้องจ่ายแล้วเนี่ย <laughs> โต๊ะเนี้ย
ไม่
เลี้ยงเปล่าเลี้ยงเปล่า
เลี้ยงเอ้าวันนี้ป๋าเลี้ยงเอง
เออดีมากขับรถกลับด้วย
คุณ ชีวิตทำทุกอย่างเลยเอาคุณแพมงั้นฝากร้านซะหน่อยหนึ่ง
ได้เลยคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่า สำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยกินอาหารพื้นเมืองจันทบุรีต้องมาร้านลับร้านนี้เลยค่ะร้านบัวขาวห้ามพลาดเลยนะคะ
ใช่แล้วครับผมและแน่นอนฮะตอนนี้เนี่ยเราจะขอตัวไปทานต่อก่อน ในเทปหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนะครับติดตามชมกับรายการของเราครับรายการ
แซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันพรุ่งนี้จะพาไปไหว้ขอพรหลวงปู่ทวดและเล่นน้ำคลายร้อนที่วานานาวาหัวหินกันค่ะ
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า